ทำไมคุณถึงตกรอบตอนสัมภาษณ์งานตำแหน่ง UX หรือ UI ทุกครั้งไปครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์และแชร์ลิงวิธีการในการสัมภาษณ์งาน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ five Minutes UX UI Podcast Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องของ UX และ UI แบบง่ายๆภายใน ห้า นาทีนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเดิม กิจใจน้อย ชิป Managing Director ของ Upskill UX โอเค คือในเรื่องของการทำผลงานใช่ไหม ก่อนที่จะไปสมัครงานเนี่ย เป็นเรื่องที่ผมว่าหลายๆที่นะครับ หลายๆสถาบันก็มีการสอนกันบ้างละนะฮะ แต่สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งคือ คุณยื่นสมัครงานไปแล้วเนี่ย คุณไปสัมภาษณ์จริงอ่ะ คุณเตรียมพร้อมมันดีหรือยังนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนที่เราสัมภาษณ์กับคนที่เป็นผู้สัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็น อ่า อะไรดี Project Manager Product Owner Product Manager หรือ UX Team ในบริษัทนั้นที่คุณจะเข้าไปสมัครงานเนี่ย เขาเข้ามาฟังเข้ามาถาม หรือเข้ามาใดๆเนี่ย บางทีคุณทำไม่ได้ดีนะครับ การเตรียมพร้อมหรืออะไรพวกนี้ อ่า มันจึงเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องว่า เอ้ย ทำไมคุณถึงตกเนี่ย ผมเกริ่นก่อนว่าวิธีการที่เราเข้าไปสมัครเนี่ย มันก็ปกติเนาะ ยื่นเรซูเม่ ยื่น portfolio UX Case Study เข้าไป แต่หลังจากนั้นเนี่ย พอเรานัดหมายหรือเขาเห็น เอ่อ potential ของเราว่าเราสามารถที่จะเป็นพนักงานของเขาได้นะ เขาเลยนัดสัมภาษณ์ แต่ตอน step เนี้ยครับ เป็น step ที่หลายๆคนทำ ทำไม่ได้ดีอ่ะ แปลกเหมือนกันนะฮะ คือมันไม่ได้อาศัยผลงานของเรามากละ มันไม่ได้อาศัย เอ่อ เอาอะไรยังไงดี ไม่ได้อาศัยผลงาน ไม่ได้อาศัย เอ่อ เรื่องของ skill ความรู้มากละ แต่มันจะเป็นการที่คุณเป็นเล่าเรื่องหน้างานนะครับ โอเค ผมมาเกริ่นแบบเนี้ย <laughs> ทุกคนก็จะเออ เออ กำลังจะพูดถึงเรื่องของเนี่ยแหละ การสัมภาษณ์งานนี่แหละนะครับ สาเหตุที่แต่ละคนตกนะครับ ในการสัมภาษณ์งานคือ จากประสบการณ์ของผมเอง แล้วก็ผมไปฟัง speaker speaker นะครับ ทั้งต่อของต่างชาติเนี่ย เขาเล่าให้ฟังเหมือนกันเลย คือ คุณตอบไม่ตรงประเด็น หมายความว่าอะไร หมายความว่าเขาถามอย่างหนึ่ง คุณตอบอีกอย่างหนึ่ง เก็ตปะ เหมือนผมถามว่า เออ มุมมองของคุณ UX คืออะไร อ่า โอเค เรา practical มาเนาะบางคนเตรียมตัวมา โอเค ผมคิดว่าเอ่อ UX คือ คือสิ่งที่ผมเรียนรู้มาครับ ไปเวิร์กช็อปมา อะไรเงี้ย คือสิ่งที่เขาถามเนี่ยมันดันเป็นอยากให้คุณเล่าให้เราฟังหน่อยว่า UX ที่คุณเรียนรู้มาคืออะไร แล้วมันคืออะไรนะ มันทำยังไงนะ แบบนี้ค่ะ มันคือการตอบไม่ตรงประเด็น อันที่สองที่ผมเจอนะครับ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำไม่ได้ดีคือ Presentation ครับ คือเวลาเราไปสัมภาษณ์เรามีเวลา Presentation ไม่เยอะนะครับ UX Case Study ของคุณนะโอ้โห คุณมาทำเป็นร้อยอย่างก็แต่อันนั้นสุดแล้วแต่ฮะ แต่คุณต้องเลือกอันที่ที่เหมาะที่มันเข้าปากที่มันคุณไป present แล้วมันมันมี mood and tone ของของการเล่าเรื่องอ่ะ แต่ถ้าคุณไปแบบอย่างนี้ อ๋อ สวัสดีครับ ผมมาเล่า case study นะครับ ก็ผมทำตัวนี้จาก UX Workshop นะครับ คือ mood and tone ของการเล่าของคุณมันมันยังไม่ impact พอ มันยังไม่ยังไม่มีความ power พอที่จะจะน่าฟังอ่ะ คืองี้คิดในมุมคนฟังนะ คือถามว่าคุณไปทำ workshop หรือว่าตัว UX case study มาจากอะไรก็ตาม หรือว่า project หรือว่า redesign ใดๆก็ตามเนี่ย โอเค เรื่องของการทำผลงานออกมา แล้วก็อยู่ใน UX case study ได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่คุณทำสำเร็จแล้วล่ะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปคือสื่อสารมันออกมาให้คนอื่นเข้าใจ ทักษะนี้จริงๆ เป็นทักษะที่คน UX หรือคน UI จำเป็นต้องมีนะ คือ skill อะเราเราไม่ว่าการมันพัฒนาได้ แต่การที่คุณจะเล่าเรื่องให้คนอื่นฟังเนี่ย และอีกอันหนึ่งคือเขาอยากจะฟัง มันเป็นเรื่องที่สำคัญ คือไม่ว่าคุณจะทำ UX Design Process Project ดีแค่ไหนอะแต่ Mood and Tone หรือ Power ของการที่คุณเล่าออกมาไม่ดีอะมันทำให้คุณเปิดช่องโหว่สองอย่าง หนึ่งคือเขาจะถามคุณมากขึ้น เพราะมันรู้สึกว่ามันยังไม่ impact พอ โอเค การเล่าเรื่องเนี่ยมันมันมันต้องเป็น mood and tone ที่สำคัญเนาะบางทีเราเอาเรื่องของ storytelling มาจับตอนที่เราเล่าเรื่องด้วยซ้ำนะฮะ อันที่สองคือ ผมไม่อยากฟัง get ปะ คือผมไม่อยากฟังหมายถึงว่า recruiter คนที่เข้าห้องห้องกับคุณอะไรเงี้ยบางทีเขาหลุดโฟกัสละ เพราะว่าคุณเล่าเรื่องแบบมันไม่อรรถรสพอนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เออมันยานไป หมายถึงว่ามันนานไปอ่ะ อืม บางทีมีเวลาห้านาทีคุณเล่าไปสิบห้านาทีผม ผมแบบหลุดโฟกัสละอะไรเงี้ย นั้นเวลาเล่าเรื่องเนี่ยสำคัญมากเลยนะ เราพยายามเก็บตก ประเด็นหรือว่าเอาพวกที่มันเป็น process ลึกๆที่คุณไปทำอ่ะเอาไว้ทีหลัง คุณเล่าขึ้นมาก่อนว่า case study มันมี structure ของมันใช่ไหม คุณพยายามเล่าตัวภาพรวมของมันทีละ dot ทีละ dot ทีละ dot เพราะว่าไม่งั้นมันมันจะ connect กันไม่ได้เลย คือไอ้เรื่อง detail คุณไปทำ persona คุณทำเอ่อ customer journey map ได้อะไรประมาณนี้เอาไว้ทีหลัง เอาไว้โชว์ทีหลัง step ทีหลัง แต่สิ่งที่คุณจะต้องเล่าคือ ภาพองค์ประกอบเนี่ยแรกมันเกิดจากอะไร แล้วเรารู้มันได้ยังไงว่ามันมีปัญหาตรงนี้ แล้วเราจะคิด solution อะไรผลลัพธ์ได้ยังไง คุณเล่าให้มัน connect the dot แบบเนี้ยก่อนนะครับ แล้วไอ้ process ข้างหลังเนี่ย ผมว่าเขาส่วนใหญ่ถามอยู่แล้ว แต่คุณไปตอบข้างหลัง นะฮะ อันนี้คือสองประเด็นนะฮะ ประเด็นแรกคืออะไรนะ ตอบไม่ตรงคำถามใช่ไหม ประเด็นที่สองคือเล่าเรื่องไม่ได้ นะครับ ที่จะทำให้ให้คุณแบบไปต่อไม่ได้หรือว่าเออถ้ามี candidate สามสี่คน คนอีกคนนึงเอ้ยผลงานไม่เท่าไหร่นะ แต่การเล่า story การทำให้คนที่ฟังเห็นภาพเนี่ย เออมันมันเห็นภาพมากกว่าคนแรก ผมก็คิดว่าเขาคงคงเห็น potential คนอื่นมากกว่า นะครับ โอเค แต่ผมไม่ได้ ไม่ได้มาบอกเล่าอย่างเดียวนะ ว่ามันมีปัญหาอะไรตรงนี้นะ แต่สิ่งที่ผมจะมาแนะนำก็คือว่า ผมขอแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงแรกที่จะทำให้คุณ improve ได้คือคุณต้องตอบตรงคำถาม ซึ่งคำถามส่วนใหญ่ที่เจออ่ะ อันเนี้ยผมทั้ง weight ตัวประสบการณ์ของผม นะครับ แล้วก็ weight ของประสบการณ์ของ speaker ต่างประเทศที่เขามาแชร์เรื่องเรื่องนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่อ่ะคุณเข้าไปในห้องสัมภาษณ์เนี่ย คุณจะเจอคำถาม โดยรวมเนี่ย most question เนี่ย ที่โดนถามมากที่สุดคือ สามข้อนี้หนึ่งคือ เอ่อ why you know UX designer หรือ uidesigner คือ คุณรู้จัก UX design เนี่ย จากอะไร อะไรที่ทำให้คุณรู้จักนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาวงเล็บให้เลยนะครับว่าคุณตอบว่าคุณรู้จักจากไหนแล้วนะครับ แต่ให้คุณเล่า story คุณด้วย ว่าทำไม คุณถึง passion กับมัน แล้ว skill อะไรที่คุณไปเรียนรู้มา อ่าแล้ว portfolio หรืออะไรงานเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยที่คุณพยายามสร้างมันขึ้นมาเนี่ยเกิดจากอะไร อันนี้จะได้แต้มบวก หมายถึงอะไร นอกจากที่คุณจะตอบตรงถามว่า อ๋อ ผมรู้จักจากอ่า community UX ครับ ซึ่งตอนนั้นอ่ะ ผมทำสายงาน marketing แล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันมี skill บางอย่างที่ที่มันสามารถ relate กัน ผมเลยพยายาม matching skill ครับ แล้ว เออ หา skill ที่เรายังไม่มีไปเรียนต่อ จากนั้นผมก็สร้างผลงานครับ แบบเนี้ยคุณจะได้คะแนนใน passion ความหลงใหลของมันด้วย คือนอกจากคุณตอบคำถามตรงประเด็น แต่คุณก็ยังได้เล่า passion คุณ นะครับ เห็นไหม <laughs> โอเค ข้อที่สองนะฮะ skill ที่คุณ improve นะครับ จาก career path เอ่อ มีอะไรบ้างในสายงาน UX เนี่ยนะ คือปกติอ่ะ มันจะมีคนที่มาตรงสาย คืออาจจะอาจจะเป็นคนเรียนศิลปะ คนเรียน art คนเรียน ไอ ที อ่าเขาจบใหม่เขามาตรงสายเลย กับอีกอันหนึ่งคือย้าย career path คือหมายถึงว่าเปลี่ยนสายงานเลยนะครับ เอ่อข้อนี้มันเป็นข้อที่ recruiter หรือคนที่เข้ามาสัมภาษณ์ด้วยเนี่ย เหมือนถามลองใจคุณอะ คือข้อนี้จากที่ผมไปฟัง guest speaker ที่ต่างประเทศเขาเล่าอ่ะเขาเหมือนแบบ ข้อนี้อารมณ์มันเหมือนเหมือนถามลองใจคุณนะครับว่าเฮ้ยจุดที่คุณน่ะเอ่อย้าย career path หรือมุ่งมาสายเนี้ยนี่มันเกิดจากอะไร แล้วคุณน่าจะต้อง improve skill อะไรเพื่อเข้ามาในสายงานนี้ อีกอันนึงที่เขาลองใจคุณคือเออคุณมีความอยากมากน้อยแค่ไหนอ่ะ เออ เหมือน คือเราไม่ได้ถามตรงๆ ถูกไหมว่าเฮ้ยคุณอยากแค่น้อยแค่ไหน แต่ไอ้ skill ที่คุณต้อง improve อ่ะ มันต้องเกิดจากความอยากอ่ะ มันต้องเกิดเกิดจาก passion หรือมันต้องเกิดจากสิ่งที่คุณอยากจะเป็นมันจริงๆอ่ะ คุณถึงไขว่ไขว่คว้า มันจะเห็น story เลยอ่ะ เวลาคุณเล่ามาว่า เอ้ย มัน story ที่คุณเล่ามาเนี่ย มันทำให้คุณมุ่งมั่นมากแค่ไหน ทำให้คุณอยากจะเป็นมากแค่ไหน อะไรเงี้ย เออ คือผมไปนั่งฟังแล้วผมว่า เออ คิดว่ามันจริงนะ คือปกติแล้วอ่ะ เวลาเราไม่ เราก็จะถาม meaning ใช่ไหมว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ข้อนี้มันเป็นดันเป็นข้อที่ถามแล้วมันเห็นว่าคุณมุ่งมั่นที่จะ improve skill มากน้อยแค่ไหน คุณมีความพยายามแค่ไหน คุณไปเรียนจากที่ไหน แล้วกว่าที่คุณจะมาเป็นอย่างนี้ คุณต้องต่อสู้มากแค่ไหน อันเนี้ยคือพอเราตอบข้อนี้ดีอ่ะ คือ recruiter หรือคนที่ฟังอ่ะ ก็จะเริ่มเริ่มมี positive เชิงบวกกับคุณอ่ะ ถ้ายิ่งตอบคุณตอบว่าคุณพยายามมากเลยนะ คุณหลงใหลกับมันมากๆในเชิงนั้นอ่ะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ อ่ะ ข้อที่สามนะฮะ อันนี้ basic สุดเลยที่เขาถามนะครับ ก็คือคุณเข้าใจว่า UX และ UI หมายถึงอะไร อ่า เป็นข้อคำถามที่ที่เอาไว้ตัดคน <laughs> โอเค เขาก็พูดอย่างนั้นจริงๆนะครับว่ามันเอาไว้ตัดคน บางทีตำแหน่ง role ที่คุณเข้ามาสมัครเนี่ย มันเป็น UX designer UX designer คืออะไร ใช่ไหม UX designer คือคนที่คนที่ไปเข้าใจคนใช่ไหมมนุษย์คนหนึ่งที่เข้าใจคน แล้วมาออกแบบ Product สักอย่างหนึ่ง ให้มันมีประโยชน์และใช้งานได้จริงถูกไหมอันนี้เรามองภาพใหญ่นะ แต่ UI designer เราโฟกัส on visual design อะ อ่ะสิ่งที่ที่เจอคือ คนยังแยกไม่ออก นะครับ และอีกอันหนึ่งคือบางทีคุณเข้าไปสัมภาษณ์ในตำแหน่ง UX แต่คุณดันตอบว่า อ๋อ UX UI คือไอ้ดีไซน์ที่มันแบบเราเปิด Figma มาแล้วก็แล้วก็คลิกคลิกคลิกดีไซน์มันสวยๆ อะไรเงี้ย มันมันดันไม่ตอบโจทย์ ตำแหน่งนั้นอ่ะ คือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นคำถามที่ถามว่าลองถามความรู้คุณแหละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันสามารถหาคำตอบได้ด้วยว่าคุณ คุณตรงกับเขาไหม หมายถึงอะไร หมายถึง ถ้าผมรับ UX แต่ถ้าคุณตอบมาบอกว่า เอ้ย คุณ อ๋อ UX UI คือคนคนหนึ่งที่ทำงานตำแหน่งหนึ่งที่เอ่อโฟกัสแค่ Visual Design อ่า Design ยู ไอ ให้มันสวยๆใน Figma Fig อ่า Figma Sketch หรือ Photoshop เอ็กซ์ ดี อะไรเงี้ย ผมว่ามันมันมีโอกาสสูงที่ เขาจะคิดว่าคุณน่ะคือ ยู ไอ นะครับ เนาะอีกอันหนึ่งคือ ถ้า role เนี้ยตอบตำแหน่ง ยู ไอ ถามว่าผิดไหมนะ ไม่ไม่ผิดนะฮะ คือ ถ้า role เนี้ยตำแหน่งรับสมัครตำแหน่ง ยู ไอ เนี่ย แต่คุณดันตอบว่า โอเค ในมุมผมผมคือ researcher คนหนึ่งที่ เอ่อไปดีไซน์นะครับ ไป research ใช่ไหมแล้วก็มา define ปัญหาความต้องการนะครับ แล้วมาคิด solution อ่าจากนั้นผมก็จะไปออกแบบ wireframe อ่าแล้วก็ดีไซน์อะไรพวกเนี้ย อ่าแล้วก็ไป test อ่าแบบเนี้ยผมว่ามันเป็นครึ่งครึ่งแหละนะครับ เพราะว่า ยู ไอ เนี่ยจริงๆอ่ะ skill ของ ยู ไอ เนี่ยจำเป็นมากนะ คือผมอ่ะแบบพยายามแบบพูดเสมอเลยว่า UI designer เนี่ยมันต้อง must have skill เรื่องของ test ด้วย คือสวยอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องต้องมีความรู้เรื่องอื่นด้วย นะครับ อันนี้อาจจะเป็นทางลอดทางสายกลาง นะครับ ข้อที่สามเนี่ย ถ้าพูดกันตามตรงคือข้อตัดว่าคุณคือใคร <laughs> คุณคือ UX คุณคือ UI นะครับ โอเค อันนี้คือเริ่มต้นนะครับ เขาก็จะถาม basic เริ่มต้นแบบนี้ อ่า ต่อไปนะครับ ที่เขาจะถามต่อไปเนี่ย คือให้คุณน่ะ โอเค ไหนมีผลงานมาซิไหนลองเปิดมาดูซิว่าทำอะไรไปบ้างในโปรเจกต์ UX อ่ะ ซึ่งตรงเนี้ย อ่า ผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็น section ของ Presentation เวลา Presentation ผมอยากให้ซ้อม ซ้อม ซ้อมเยอะๆเลย ถ้าคุณไม่ซ้อมเนี่ย คุณจะพูดไม่ได้ คือผมเข้าใจนะว่าคุณเป็นคนทำโปรเจกต์นี้มาด้วยตัวเองอะแต่พอไปหน้างานจริงๆอะพอคุณ คุณจะเล่าเรื่องคุณดันไปลง detail เยอะ เพราะคุณรู้ไง เข้าใจใช่ไหม แต่การที่เราจะไป Presentation เนี่ย คุณต้องทั้งต้องอยู่ mindset อยู่ในหัวสมองเลย ไม่มีใครรู้ดีโปรเจกต์นี้เท่ากับเรา แต่ก็ต้องคิดอีกมุมหนึ่งนะว่าการเล่าของคุณน่ะ คุณต้อง empathy เขาอ่ะ เขาไม่รู้เรื่อง ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเล่าเนี่ย เล่าให้ดีเนี่ยคือเล่าให้เขารู้เรื่อง get ปะ เออ แต่ผมสิ่งที่ผมเจอนะ กับเอ่อ recruiter ที่ผมไปฟังอ่ะ ที่เขาเล่าให้ผมฟังเป็น UX manager เป็นอะไรเงี้ย คือคุณเล่าไม่รู้เรื่อง แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่า คนฟังก็ก็หมดอารมณ์ที่จะฟังกันอะไรเงี้ย โอเค งั้นมาดูนะครับว่าวิธีการเล่าเล่าที่ดีเนี่ยคืออะไร อันแรกนะครับ คุณต้องฉาย business impact from your research ก่อน โอเค ใน UX designer คุณคุณ start with เอ่อ ไฟล์ใช่ไหม ว่าอะไรคือ problem อะไรคือ goal อะไรคือ business goal ใช่ไหม อะไรคือ user need อ่า อันเนี้ยสุดท้ายแล้วมันมันคือการตั้งคำถามในสมมติฐานของคุณนะนะ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่า เขาอยากฟังก่อนว่าไอ้โปรเจกต์ที่คุณเล่ามาทั้งหมดเนี่ยอ่าที่คุณทำเนี่ยไม่ว่า research ไม่ว่าทำอ่า journey ทำ interaction visual design เนี่ย สุดท้ายแล้ว overall เนี่ยมัน impact กับ business ยังไงนะครับ จาก problem ที่คุณเห็นปัญหา มันนำไปสู่ business goal อย่างไรนะครับอ่าเริ่มเห็นภาพไหมโอเคอันที่สองก็คือว่าวิธีการที่คุณไปหา business goal user need หรือ pain point เพื่อที่ที่จะมาคิด solution ของคุณเนี่ย มีวิธีการยังไงเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่า อ๋อ คุณไป research ในมุมมองไหน คุณตั้งคำถาม research อย่างไร แล้วคุณเลือกใช้ method อย่างไร ใช่ไหม method มันมีเยอะมากเลยใช่ไหม quali quanti อ่าคุณเลือกใช้ให้มันเหมาะสมไหม อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ อันที่สามก็คือว่า เออเขาอยากจะเห็นว่าคุณน่ะเข้าใจปัญหามากน้อยแค่ไหน ใน UX case study อ่ะมันมันล้อมาอยู่แล้วใช่ไหมว่ามันมีโครงสร้างการเล่าเรื่องถูกไหมแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ recruiter มองเนี่ยเขาไม่ได้มอง structure ไงเขามองว่า problem ที่คุณเจอเนี่ยมันมาจากตรงไหน อ่า แล้ววิธีการที่คุณจะแก้ไขคืออะไร output ที่คุณได้สุดท้ายไม่ว่าคุณจะทำ usability test ใช่ไหมหรือคุณไปอ่า validate solution ของคุณเนี่ย output ที่ได้คืออะไร สุดท้ายคุณได้เรียนรู้อะไรจากโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายโปรเจกต์นี้ test หนึ่งรอบมันอาจจะ fail คุณอาจจะมีการทำ iterate หรือการหมุนนะหมุนซ้ำอ่ะอ่าอีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะแต่สิ่งที่เขาอยากจะรู้เนี่ยไอสิ่งที่คุณทำมาหยิบยกมาใส่เนี่ยหยิบยกมาหาอ่า user need pain point หรืออะไรต่างๆที่คุณไป research มาเนี่ย มันทำให้คุณอ่า research design หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรไป อ่า get ปะตอนที่คุณเล่าเนี่ยคือผมอยากให้มองมุมมองอย่างนี้ด้วยนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับ ในมุม expectation หรือความต้องการของคนที่เป็น recruiter หรือเข้าไปสัมภาษณ์กับคุณเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการที่เขา list มา แล้วก็ list จากประสบการณ์ของผมด้วยนะ มีอยู่ สาม ข้อนะครับ อ่ะหนึ่งคือตอนที่คุณ presentation นะครับ เขาต้องการให้คุณ connect the dot ได้ หมายถึงว่าอะไรไอ้สิ่งที่คุณเล่า หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย คุณเล่าแล้วมัน relate กัน อ่ะ คุณไปเห็นละว่า problem ของไอ้เว็บไซต์ซื้อขายสินค้า มันคือการที่คนกดส่วนลดไม่ได้ action เนี่ย คุณรู้ละว่าปัญหาว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปมันทำให้ยอดการซื้อสินค้ามันลด อันนี้ผมไม่รู้นะว่าคุณไปเห็นปัญหาจากไหนคุณอาจจะไป research มา คุณก็เลยตั้งคำถามในการ research เพื่อไป research มันจริง ๆ อะไรเงี้ย อ่ะ แล้วจากนั้นอ่ะพอคุณ research มาแล้ว คุณเห็นปัญหาแบบนี้ คุณมาเอาทำอ่า persona อ่า journey map อ่า mapping มันอะไรเงี้ย แล้วคุณพยายามคิดหา solution อาจจะเป็นเฮ้ยผมพยายามปรับ interaction หน้านี้ใหม่หรือ visual design หน้านี้ใหม่ เพื่อทำให้อ่าอะไรดี คนจากที่ใช้คูปองไม่เป็นใช้เป็นนะครับ คุณอาจจะไปทำ usability test แล้วผลมันดีขึ้น อ่า ถูกไหม แบบเนี้ยคือคุณพยายาม connect the dot ให้ได้ ว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คือถ้าคุณ connect the dot ไม่ได้ผม อ๋อ ผมไปทำ research แล้วผมไปทำ usability test ก่อน อ่า usability test แล้วผมก็คิดว่าโอเคละ โอเคอยู่แล้ว ไม่ทำอะไรละ อย่างเงี้ยมันมันงงนะครับ ดังนั้นที่ไปที่มาของแต่ละขั้นตอนแต่ละ process ที่คุณเล่าไปเนี่ย ขอให้มัน connect the dot นะครับ อีกอันนึงนะครับที่อันนี้มุมมองของ recruiter เขาเขาพูดเองนะครับว่า visual design ไม่ว่าจะเป็น low fidelity อ่า high fidelity นะครับ คือเวลาคุณ present เขาบอกเลยว่าคุณต้อง present ให้ stunning <laughs> stunning คืออะไร stunning คือเขาเห็นงานของคุณน่ะ เขาต้อง ว้าว หรือเขาเห็นงานของคุณโอ้ยว่ามันสวยจริงๆ อ่าเราย้อนกลับไป emotion design ใช่ไหม คนไม่รู้หรอกว่าข้างในคุณทำยังไง แต่พอคุณโชว์มาเนี้ยเฮ้ยมันสวยมันมันดูดีเนี่ย มันจะได้เห็น skill ของคุณด้วยนะครับ แล้วโปรเจกต์นี้คุณจะรู้สึก proud มากขึ้น ในตอนที่ผมไปฟังเนี่ย มันมีเขา mock interview มาเนาะ มันจะมีคนที่เข้ามา interview หนึ่งคนแล้ว คนที่เป็น recruiter อ่ะเขามาสองสามคน สิ่งหนึ่งที่เขาพลาดตรงนี้คือไอตอนตอนที่คุณโชว์สกรีนอะโชว์ Visual Design โชว์ ยู ไอ ของคุณอะคุณนั้นทำเล็กแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่มี power เขาก็พูดเลยว่า เออเนี่ยมันมันไม่มี power มันพอมันคุณมา present แล้วมันดูแบบ เออดูดูไม่น่าสนใจอ่ะ get ปะดังนั้นวิธีการจัดวางในตอนที่คุณโชว์ Visual Design ของคุณเนี่ย ขอให้มัน stunning ขอให้มันมี impact คุณไปโหลด อะไรเดียว mock up kit หรืออะไรมาตกแต่งอันนั้นมันมันเป็น up to you เลยอะนะครับ อันที่สาม energy ของคน presentation ต้องมีความน่าฟัง เขาพูดเลยนะครับ เหมือนกันอันนี้ผมเล่า story ก่อนนะครับ คือคนที่เขามาเข้ามา interview ตอนที่ผมไปฟังเนี่ย คือเข้ามาแล้วน้ำเสียง mood and tone แล้วก็การที่เล่าเรื่อง การที่ตอบคำถามเนี่ยมันบอกไม่ถูกอ่ะ มันมันไม่มี power พออ่ะ เข้าใจนะ บางคนมีทักษะในการพูดไม่เหมือนกัน บางคนพูดเก่ง บางคนพูดไม่เก่ง แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องแบบ energy มา พลังคุณมาก่อน ฉันไม่มีใครรู้ดิจากโปรเจกต์นี้ได้เท่าฉันเพราะฉันเป็นคนทำไอ้สองคือฉันจะ present มัน ฉันจะเล่าเรื่องมัน คุณต้องมี power อ่ะ ผมจะเปรียบเทียบให้ดู A แบบ present แบบไม่ไม่ค่อย work สวัสดีครับ วันนี้ผมมา present ครับ เอ่อ เริ่มแรกโปรเจกต์นี้เกิดจากนี้นะครับ กับ B นะฮะ สวัสดีครับทุกคน โปรเจกต์นี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตำแหน่งนี้ผมเป็นคนที่ทำ UX designer ทั้ง Research ทั้งคิดหา Solution และการทำพวกแบบเอ่อ interaction นะครับ อะไรเงี้ย คือน้ำเสียงหรือ mood and tone อ่ะ มันทำให้เฮ้ย recruit คนเป็น recruiter คนเป็นน่าฟังนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบ A กับ B เนี่ย ถามว่าอาจจะไม่ผิดนะ สองคนนี้อาจจะเล่าเรื่องได้เหมือนกัน แต่ความน่าฟังมันคนละแบบนะครับ โอเค เล่ามายาวมากเลย <laughs> นะครับ ผมขอฝากทุกคนด้วยนะครับว่าช่วงที่ตอบคำถามช่วงต้นเนี่ย ก็มันจะมีเบสิกสามคำถามประมาณนี้แหละนะครับ ที่คุณจะต้องไปไปไปพยายามคิดหาวิธีการตอบเนาะตอน Presentation ก็เหมือนกันนะครับ Presentation คุณต้องทำให้ปังอ่ะ พูดง่ายๆนะครับ ปังหมายถึงว่างานของคุณก็ต้องปังด้วยนะ อีกอันหนึ่งคือคุณต้องพูดให้ปังนะครับ พูดให้น่าฟังนะครับ เขาไม่ได้มีเวลามานั่งฟังคุณหนึ่งชั่วโมง ห้านาทีก็พอแล้วนะครับ ซ้อม ซ้อม ซ้อมนะครับ โอเค ถ้าใครที่ฟังไม่ทันนะครับ มันมีหลายช่วงหลายตอนมากเลย ขอให้แต่ละคนย้อนกลับไปฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าใครที่คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ผมจะฝากขอกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ Subscribe ในช่อง Channel YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเรียนนะครับ UX หรือ UI นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อในช่องทางของแฟนเพจนะครับ Upskill UX ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วหวังว่าเราจะได้เจอการเป็น UXer นะครับ in Thailand นะครับ ที่ดีไปด้วยกันนะครับ ขอให้ผ่านสัมภาษณ์ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ